สวัสดีครับ พบกันใน DIY by tong นะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายรถมอเตอร์ไซค์ครับ เป็นรถ automatic นะครับ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ มันก็จะคอยหล่อเลี้ยงชุดเฟืองที่อยู่ข้างในเนี่ยครับ พอมันวิ่ง พอมันได้กำลัง สายพานถ่ายกำลังมาที่ผู้เล่หลังเนี่ยครับ สายพานมันจะถ่ายกำลังมาอย่างนี้ครับ พอเครื่องทำงานผู้เล่หน้าก็จะหมุนใช่ไหมครับ หมุนไปด้านหน้า ปื๊ดปื๊ด เนี่ยครับ หมุนไปทางนี้ สายพานก็จะวิ่งตามไปด้านหน้า หมุนเป็นวงรีไป ตัวนี้ก็จะหมุนตามก็เป็นชุดคลัตช์นะครับ พอชุดคลัตช์มันก็จะมีแกน แกนตรงกลางเนี่ยครับ วิ่งไป ปุ๊บ เข้ามาต่อในนี้ มันก็จะข้างในนี้ก็จะมีเฟืองอีกทีนึง ก็จะทำหน้าที่เหมือนแบบ เป็นการทดกำลังทดอัตราอะไรอยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ข้างในนี้ มันเป็นเฟืองใช่ไหมครับ มันก็ต้องมีน้ำมันหล่อลื่น ไม่ไม่ให้เกิดการสึกหรอที่มากเกินไปนะครับ หรือว่าไม่ให้เกิดการสึกหรอ และระบายความร้อน ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าที่เติมน้ำมันเฟืองท้ายอยู่ตรงไหน รถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันครับ อย่างคันนี้เป็น มีโอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ที่เติมจะอยู่ตรงนี้ นี่จุกนี้หมุนออกได้เลย ส่วนที่ถ่ายจะอยู่ข้างใต้นี้ เนี่ยครับ อ่า ตัวนี้คือที่ถ่าย ที่ถ่ายออก อันนี้เป็น Suzuki Let's อยู่ตรงไหน นี่ตัวเติมอยู่ตรงนี้ ตัวถ่ายอยู่ตรงนี้ ตัวถ่ายจะเตี้ยกว่า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าควรเติมกี่ซีซี นี่นะครับ มันจะมีตัวเลขบอกอยู่ อืม เนี่ยครับ อย่างมีโอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อยู่ที่ สองร้อย มิลลิลิตรครับ Suzuki Let's อยู่ เก้าสิบ ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาเริ่มวิธีเปลี่ยนถ่ายให้ดูนะครับ แต่ในที่นี้ผมอาจจะใส่เกินนะครับ เพราะว่าในที่ผมซื้อมามันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ถามว่าใส่เกินเป็นไรไหม อันนี้ผมก็ใส่เกินนะครับ ใส่ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกัน ก็ยังไม่เคยเจอปัญหาเลยนะครับ ถ้าเกิดในความคิดส่วนตัวผมมันเยอะขึ้นมันก็อาจจะเกิดการแบบซึมได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันจะมีอ่าเป็นเหมือนตัวระบายระบายไอน้ำมันอยู่ในแข้งอีกทีหนึ่ง มันจะเป็นท่อแบบคอยระบายไอน้ำมันออกมาอีกทีครับ อย่างของ มีโอ สายระบายไอจะอยู่ตรงนี้ครับ แต่ของ Suzuki Let's มันจะอยู่ข้างในข้างในแข้งผมไม่ได้ถอดออกมา อ่ะมันอาจจะทำให้กระเฉาะหรือหกมาแล้วไปโดนชุดสายพานอาจจะลื่นได้อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยว อุปกรณ์เราต้องมีอะไรมั่ง หนึ่ง ภาชนะที่จะใส่น้ำมันเก่า ชุดบล็อกครับ ในที่นี้ผมใช้เป็นเบอร์สิบสอง กล้องไม่โฟกัส แต่ละรุ่นมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เราก็ต้องดูรถที่เราต้องการถ่ายด้วยว่าเท่าไหร่ อ่าแล้วขาดไม่ได้เลย เราจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย แล้วก็ต้องมีน้ำมันเฟืองท้ายครับผม มาเดี๋ยวดูวิธีถ่ายกันนะครับ อันนี้ผมได้คลายน็อตออกไปแล้วแหละ เพื่อความสะดวก อ่ะผมก็หมุนเปิดก่อน อ่า อันนี้มีผล ทำอาจจะเกี่ยวกับที่ผมใส่เยอะเกินไปมันก็เลยแบบ ล้นออกมาทางรูที่เติมนะครับ อ่า ถ้าเกิดเราต้องวางน็อตนะครับ ผมอยากแนะนำให้เราวางลักษณะนี้นะครับ เอาหัว เอาเกลียวครับตั้งขึ้น เอาหัวลง แล้วพยายามให้มันอยู่ ใส่กลับเข้าที่อันเดิมของมันนะครับ นี่ไว้อย่างนี้ อันนี้คือตัวรูถ่ายออก อันนี้คือตัวถ่ายเข้า ผมจะวางไว้อย่างนี้นะครับ จะได้จำได้ เพราะมันเยื้องกันอยู่แล้ว เป็นคู่ อันนี้เราก็ต้องรอให้มัน ไหลออกสักแป๊บหนึ่งนะครับ หรือว่าเราจะช่วยให้มันเร็วขึ้นเราก็อาจจะเอนรถนิดนึงก็ได้ครับ อันนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วนะครับ นี่น้ำมันที่ออกมา อันนี้มันยังเหลืองอยู่ ผม ไม่ค่อยได้ใช้มอไซค์ครับ ก็เลยว่า มันยังเหลืองอยู่ แต่เมื่อก่อนมันก็ดำนะครับ บางทีใช้มากๆไปมันก็ดำเหมือนน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามันใช้เวลานานกว่า พอถ่ายเสร็จแล้วนะครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดนิดนึง น็อตก็เช็ดด้วยก็ได้ครับ แต่ต้องเป็นผ้าสะอาดนะครับ ระวังพวกหินทรายมันเข้าไปที่เกลียวอะไรเงี้ยครับ มันจะทำให้เสียในระยะยาวได้ ถ้าเกิดเกลียวเสียมันต้องมานั่งซ่อมนั่งอะไรอีก พอเช็ดเสร็จแล้วนะครับ เช็ดเสร็จแล้ว อย่าเพิ่งเติมนะครับ ขั้นแรก ถ้าเกิดเติมไปนี่เสียเลยครับ ไหลออกหมด เปลืองของครับ ปิดก่อน ผมถ้าเกิดเป็น เกลียวนะครับ ผมจะชอบ ชอบเอามือครับหมุนหมุนจนมันหมุนไม่เข้าแล้วครับ ผมถึงจะ ถึงจะใช้พวกอุปกรณ์เสริมช่วย ขันก็ขันแค่พอตึงมือนะครับ ไม่ต้องขันแบบโหสุดแรง ขันสุดแรงมันอาจจะทำให้เกลียวขาดอยู่ข้างในได้แล้วมันจะมีปัญหาในอนาคตครับ หรือว่าแข้งอาจแตกได้ แข้งแตกก็ ปัญหาใหญ่เหมือนกันนะครับ บางทีมันเชื่อมได้ก็ดีไป ถ้าเกิดถึงกับตรงเชื่อมไม่ได้ เชื่อมแล้วมีปัญหา มันต้องเปลี่ยนแข้ง มันจะ รถบางหลายรุ่นมันจะมีเลขเครื่องติดอยู่ครับ อ่ะ รูนี้นะครับ ผมก็จะเติมไป อันนี้มันเป็นแบบหลอดของคัสตอม ผมก็เติมเข้าไป มันเยอะ มันใส่เข้าไปได้นะครับ ใส่เข้าไปเลย เราก็บีบ นิดนึง มันอาจจะมีคาอยู่ช่วงนี้เราก็เอนรถช่วยครับ เอนรถนิดนึงแล้วก็บีบ อาจจะงอมันช่วยได้ครับ มันได้หมด เสร็จแล้ว ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจว่ามันจะล้นออกมาหรือเปล่า เราเอาน็อตนะครับ ปิดเข้าไปเลย ขันแค่ใช้มือหมุนให้มัน จนมือเราหมุนไม่ไปแค่นั้นพอก่อนนะครับ ไม่ต้องถึงกับแบบใช้เครื่อง มือ ช่วยครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยปล่อยรถ ลง แล้วก็ใช้เครื่องมือขันช่วยครับ แค่ตึงมือนะครับ ไม่ต้องแบบแน่นเป๊ะ แล้วผมจะติดติดอยู่อย่างหนึ่งเวลาผมขันน็อตพวกนี้ผมจะชอบเอาปากกาเมจิกครับมามาร์คเอาไว้ ทำไมต้อง mark อ่าถ้าเกิดน็อตมันเกิดการขยับตัวครับ เนี่ยครับ เกิดการขยับตัวที่ผม mark ไว้ตรงเนี้ย มันจะเคลื่อน แล้วเราจะรู้ได้ว่าเอ้ยมันขยับนะ เราก็ขันเข้าไปได้ เพราะผมเคยครับน็อต ยึดชามหน้าหลุด ผมว่าเอ๊ะมันรถขับมามีเสียงแปลกๆชามหลุดหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ ผมแกะดูจอดข้างทางแกะดู ผมผมมีอุปกรณ์ติดใต้เบาะอยู่ ผมแกะดู ปรากฏว่า mark เลื่อน ถ้าเกิดไม่มี mark ผมก็ไม่มีทางรู้เลยว่ามันหลุด เพราะมันใช้มือขยับไม่ได้ มันก็ยังแน่นอยู่ ผมก็ ใส่เข้าไปใหม่ก็ใช้ได้เป็นปกติ มันก็ เป็นวิธีแก้ปัญหาที่แบบถูกและง่ายเหมือนกันครับ เป็นแบบเครื่องมือป้องกัน ให้เรารู้ได้ว่าเหมือนมันเคลื่อนมันอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ ยังไงผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบก็กดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ